ท่านผู้ฟังครับ งบสนับสนุน 10,000 ล้านดอลลาร์ที่ดูเหมือนว่ามีความชัดเจนตอนนี้ที่เกิดขึ้นนั้น ยุโรปจะเป็นคนซื้อและจ่ายเงินให้อเมริกาส่งให้ยูเครน ความชัดเจนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มีรายงานทรัมป์จะส่งแพทริออต 17 ระบบส่งให้ยูเครน ซึ่งตามความเป็นจริงความคาดหมายที่เกิดขึ้นน่าจะมีความจริงจังตอนนี้มีรายงานสรุปออกมาแล้วครับว่าจะมีการส่งตัวเลขน่าจะอยู่ที่ 6-8 ระบบนะครับด้วยเครื่องยิง 32-40 เครื่องยิง ความชัดเจนของขีปนาวุธรุ่นหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีความชัดเจนมากที่สุดก็คือ AGM 158 JASSM รุ่นปกตินี่แหละครับซึ่งจะมีพิสัยทำการ 370 กิโลเมตร อาจจะมีรุ่นเสริม ER รุ่นขยายระยะ 900 กิโลเมตรมาเสริม ซึ่งจะทำให้เพิ่มแรงกดดันในการโจมตีไปที่กรุงมอสโก ล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่าทรัมป์นี่เลยครับจะส่งมอบระบบขีปนาวุธโทมาฮอคเพิ่มเติมอีกระบบหนึ่งแต่จะอาจจะไม่อยู่ในระบบหมื่นดอลลาร์สหรัฐระบบแรกที่กำลังส่งไปทรัมป์นั้นอาจจะเพิ่มเติมแรงกดดันโดยส่งลูกจรวดโทมาฮอคพิสัยทำการ 1,600 กิโลเมตรนี่แหละครับมาเพิ่มเติม ซึ่งมันสามารถโจมตีได้กรุงมอสโกและโรงงานผลิตทั้งโดรนซาเอ็ดและก็เครื่องบินขีปนาวุธต่างๆที่อยู่ในระยะเกิน 1,000 กิโลเมตรนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่าเป็นความชัดเจนล่าสุดที่เกิดขึ้น